แต่วันนี้ก็ดูแบบว่ายังเศร้าๆอยู่ ตัวจริงน่ารักตัวเล็กๆเองตัวน้อยๆนึงครับพี่น้องคนเราก็อาจจะมี เขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนการทำงานเป็นเรื่องปกติเนาะขอบคุณให้กำลังใจเขาด้วยแล้วก็คนที่แบบคอมเมนต์ด่าอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะเห็นใจซึ่งกันและกัน ซ้อมสุดฤทธิ์อยู่นะซ้อมแบบแน่นอยู่นะซ้อมแบบเซอร์ไพรส์มากต้องรอดูครับ
จับทำไม จับทำไม
ก็จะจับไปขายไง
จับทำไม เป็นบ้าไป
ก็จะจับไป
เห็นเราสวยเนี่ยก็มาจับเราน่ะ แล้วเล่นน้ำของเราอยู่ บ้า
ค่ะน้องบิ๊กคะวันนี้การที่ น้องนุ่นมาร่วมงานกับเรา มีความรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมแล้วได้พอได้สัมผัสตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตัวจริงน่ารักตัวเล็กๆเองตัวน้อยๆนึงครับพี่น้องนึกว่าจะตัวใหญ่แต่ว่าตัวเล็กๆแต่วันนี้ก็ดูแบบว่า ยังเศร้าๆอยู่แต่เราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผม
ค่ะ กับข่าวดราม่าเกี่ยวกับตัวน้องนุ่นเองอะค่ะเมื่อน้องนุ่นมาร่วมงานกับเราแล้วเนี่ยกลัวจะมีดราม่าตามมาไหม
อ๋อดราม่าเหรอครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องของส่วนตัวของแต่ละบุคคลเนาะก็น่าจะไม่เกี่ยวกับเราเรามองการทำงานเป็นหลักนะครับผมครับ
อยากฝากอะไรถึง FC ของน้องนุ่นบ้างคะ
อยากฝาก FC ของคุณนุ่นใช่ไหมฮะก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันคนเราก็อาจจะมี เขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนการทำงานเป็นเรื่องปกติเนาะมันมีทุกที่อยู่แล้วครับผมการปรับเปลี่ยนการอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณให้กำลังใจเขาด้วยแล้วก็คนที่แบบคอมเมนต์ด่าอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะเห็นใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
การแสดงวันนี้จัดเต็มขนาดไหนคะ
จัดเต็มขนาดไหนวิซ้อมสุดฤทธิ์อยู่นะซ้อมแบบแน่นอยู่นะซ้อมแบบ เซอร์ไพรส์มากต้องรอดูครับ ก็จะจับไปขายไง อะ
เป็นบ้าไป
ก็จะจับไป
เห็นเราสวยเนี่ยก็มาจับเราน่ะ แล้วเล่นน้ำของเราอยู่ บ้า
ไม่จะจับไปขาย
ออกไป ไอ้หน้าหมา
อย่างก่อนนะ กินแล้วนี่อย่างมันหายแท้ นี่จะจับให้จับไหม
เราไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบให้จับ
ขอจับนิดเดียว
ไม่
ใจร้ายจังอะ
ฉันเล่นน้ำของฉัน ฉันจะเล่นน้ำของฉันแบบนี้
สรุปจะให้จับหรือไม่จับ
ไม่
จับหรือไม่จับ
ฉันไม่ให้จับ
เพราะอะไร
เพราะฉันสวย
อะไรนะ พระสุทน
ไม่
จะให้จับหรือไม่ให้จับ
ไม่ให้จับไปส่งพระสุทนไหนฉันมาตั้งไกลนี่แก
จากไหน
ฉันมาจากอยุธยา
ไม่ให้จับใช่ไหม
ไม่จับ
ไปละ ก็จับมาอยู่นี่ไง ค่ายเพลงโตเกียวนี่ไง
จับไม่อยู่นี่ สวัสดีไหม เอามาก็มาเด้อ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ